ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดครับ ได้ร่วมกับโรงพยาบาลตราด จัดทำโครงการผ่าตัดต้อกระจกเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 นายแพทย์มนู สุกลสกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 6 เปิดโครงการผ่าตัดต้อกระจกเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 5 จังหวัดตราด ปีงบประมาณ 2568 ณ อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลตราด โดยมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานมาเข้าร่วม นายแพทย์สุชาติ ตันตินิรมัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราด ได้กล่าวว่าต้อกระจกครับเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของภาวะสายตาเลือนรางและตาบอด โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ คิดเป็นร้อยละ 62 ของผู้ตาบอดในจังหวัดตราด พบผู้มีปัญหาการมองเห็น 3,250 ราย เป็นภาวะต้อกระจก 340 ราย ได้รับการผ่าตัดแล้ว 186 ราย และรอผ่าตัดอีก 154 ราย ซึ่งมีจักษุแพทย์เพียงคนเดียวในการดูแลผู้ป่วยทั้ง 7 อำเภอ โครงการนี้ครับได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 มีนาคม 2568 มีผู้ป่วยจากทุกอำเภอในจังหวัดตราดเข้ารับการผ่าตัดรวม 154 ราย โดยได้รับความร่วมมือจากคณะแพทย์และพยาบาลจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และโรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณ รวมถึงโรงพยาบาลตราด และก็มีหน่วยงานท้องถิ่นครับมาร่วมอำนวยความสะดวกในครั้งนี้ครับ